สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆพี่น้องทุกคนวันนี้ผมนาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา 5401001626062 นะครับวันนี้ผมจะมาทำถาดใส่น้ำแข็งถาดทำน้ำแข็งโดยใช้โปรแกรม SolidWorks 2012 นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเราเปิดโปรแกรม SolidWorks นะครับเลือกไปที่ Feature นะครับ ให้เลือกไปที่ Sketch นะครับเรามาสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่ง จาก Top Plane นะครับ ครับ เป็น สี่เหลี่ยมนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มากำหนดขนาดนะครับ Smart Dimension นะครับ กำหนดด้านนี้นะครับ85 มิลลิเมตรนะครับ ครับส่วนด้านนี้ นี่ถึง นี่นะครับไม่ใช่ อันดู Smart Dimension นี่ถึง นี่นะครับ เป็น165มิลลิเมตรนะครับ ก็ได้รูปทรงหลังจากนั้นนะครับ Sketch ครับเรามา Feature ครับ Extrude Boss and Base สักครู่นะครับ ชิ้นนี้ Extrude Boss and Base นะครับ เราจะ Extrude ไป30นะครับโดยที่การ Extrude นั้น จะเป็น แบบ3 ดีกรีนะครับ ครับก็3น่าจะน้อยไปสัก10นะครับลอง10 ดีกรีดู ที่ถูกโอเคก็ประมาณนี้นะครับได้รูปร่างคร่าวๆจากนั้นเราก็ สร้างมาที่ Top Plane นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่ง บนหน้านี้ เราสร้าง Center Line ก่อนนะครับ ดู สร้าง Center Line นะครับ โอเค ครับหลังจากนั้นก็สร้าง สี่เหลี่ยม Center Rectangle นะครับบนหน้าเพจนี้ ครับหลังจากนั้นเราก็มากำหนดขนาดนะครับ ด้านนี้นะครับ จะเป็น13 มิลลิเมตรนะครับ น้อยไปไหม น่าจะน้อยไปนะครับ เป็นสัก 14 แล้วกัน เอาใหม่ Smart Dimension เท่าไหร่นะครับ เอาเท่าไหร่ดี 12 ครับ น้ำแข็งก้อนเล็กไป 12 ผมเอา 14 ครับ ส่วนด้านยาวนะครับ ด้านยาวตรงนี้ ก็ประมาณ 28 27.5 แล้วกัน .5 มิลลิเมตรนะครับ โอเค ก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็มากำหนดขอบ เส้นนี้นะครับ ถึงเส้นนี้ นะครับ เป็น 5 เมตร มาสัก 6เนี่ย6 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้ ก็ประมาณ 5 โอเค นะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ extrude cut ชิ้นนี้นะครับ extrude boss and base นะครับ โดยที่มีมุม 10 ประมาณ 5 องศาละกัน extrude ไป 20 นะครับ เป็นด้านชุด ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ อ้าวหาย ไปไหนครับ อันดู นะครับ เลือกชิ้นนี้นะครับ extrude 20 นะครับมุม ลดลงไป เปลี่ยนด้าน ครับตะกี้ผิดพลาดนะครับ ต้อง extrude cut ครับ พอดีดึกแล้วง่วงนิดนึง ครับ ดูทิส มุมเท่าไหร่ 5 องศากำลังสวยเลยครับ ลึกไป 20 นะครับ ก็ติ๊กถูกครับ นี่นะครับ ช่องใส่น้ำแข็งของเรา โอเค ครับครับหลังจากนั้นเราก็มาที่ linear pattern นะครับ เราจะ linear pattern ชิ้นนี้นะครับ ขอบแรกก็เลือกตรงนี้30 นะครับ ก็คือระยะห่าง 30 5 ก็คือมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ต่อไป direction 2 ครับ เลือกฝั่งนี้20 นะครับ ก็คือ กลับด้าน 20 นะครับ ก็คือ ระยะห่าง 4 ก็คือจำนวนแถวตรงนี้ 4 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ติ๊กถูกดีกว่าครับ นี่นะครับถาดน้ำแข็งของเรา เรามาลบคมกันดีกว่าครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่สเก็ตไปที่ fillet ครับ fillet ลบคมสัก 2 นะครับ เลือกมุม นี้ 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 มุมนี้ นี้ นี้นะครับ ก็ติ๊กถูกครับ ก็ ลบคมฐานน้ำแข็งละ โอเคนะครับ น้ำแข็งก็จะต้องมีมุมคมๆ เราก็ไม่ต้องลบลุมที่รูนะครับ ก็ประมาณนี้สุดท้ายก็ใส่สีครับถาดน้ำแข็งเอาสีอะไรดี สีม่วงแล้วกันนะครับ ม่วงให้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่นะครับก็คือถาดน้ำแข็ง สีม่วงสะดุดตาครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ